Channel by ส้มส้ม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ส้มส้มนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะมิตรรักชาวซิมสบายกันดีไหม วันนี้ส้มมีข่าวดีมาบอกนะคะสำหรับคนที่มี The Sims 4 ภาคหลัก วันนี้สามารถกดรับแพ็ค kit แพ็คใหม่นะคะ ที่เพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆเลยยังไม่ทันได้ขายเลย แต่เขาเอามาแจกฟรีแล้วนะคะ นั่นก็คือ Desert Luxe Kit นะคะ ก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์สไตล์ทะเลทรายอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยววันนี้ส้มก็จะพามาดูวิธีการไปกดรับฟรีกัน ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าโปรแกรม Origin แล้วก็ล็อกอิน ID ของเราให้เรียบร้อยนะคะ พอล็อกอินโปรแกรม Origin เข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกับนี่เลยนี่เขาบอกว่าเนื่องจากคุณเล่น The Sims 4 รับ Desert Luxe Kit ฟรี ดาวน์โหลด kit ใหม่ล่าสุดสำหรับ The Sims 4 ภายในวันที่ 17 ตุลา หรือถ้าเกิดว่าของใครไม่ขึ้น ก็เข้ามาที่คลังเกมของฉัน แล้วก็ คลิกที่เกม The Sims 4 ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่เดี๋ยวรอโหลดสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันจะมีตรงนี้ขึ้นมา นี่ค่ะ คลิกที่ Kit ตรงนี้เลย แล้วก็จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่งรอโหลดขึ้นมา เน็ตช้าหรือยังไง ทำไมขึ้นช้าจัง เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแพ็ค kit ทั้งหมดนะคะ ที่วางจำหน่าย ก็เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆเลย จนเจอนี่ The Sims 4 Desert Luxe Kit นะคะ แล้วมันจะมีปุ่มว่ารับฟรี แล้วก็คลิกที่รับฟรีเลย จากนั้นก็รอหมุนติวติวติว แล้วก็ โอเค เขาบอกว่าเพิ่มในคลังของคุณแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ คลิกที่ดาวน์โหลดด้วย Origin เลย แค่นี้เองง่ายมาก นี่ชุดใหม่เขามันก็จะขึ้นว่าชุดใหม่พร้อมติดตั้งแล้วนะ เราก็เข้าไปดูอีกทีดึง ไหนดูที่ kit ซิ แล้วก็เลื่อนดูซิ บางทีมันอาจจะแบบเมื่อกี้อาจจะยังไม่ได้ติดตั้งอัตโนมัตินะคะ เราอาจจะต้องเป็นขั้นตอนการกดรับก่อน กดรับเสร็จถึงค่อยดาวน์โหลดนี่ ตรงนี้ก็คือดาวน์โหลดแล้ว เราก็กดดาวน์โหลดไปเลย ส่วนของ Steam คิดว่าได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ส้มไม่แน่ใจว่าขั้นตอนการกดของ Steam เนี่ย กดเหมือนกันไหม เพราะว่าส้มก็ไม่มีตัวทดลองการกดรับใน Steam ด้วย แต่คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันนะ เพราะว่าคนที่ซื้อเกมใน Steam อะยังไงก็ต้องเล่นผ่านโปรแกรม Origin อยู่ดี ยังไงก็ลองดูกันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดมันแตกต่างไงก็แชร์คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ โอเค อันนี้ก็คือแบบรวดเร็วมาก เสร็จแล้วนะคะ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ โอเค จากนั้นเราก็ไปเข้าเกมเพื่อดูกันเลยดีกว่า พอเข้าเกมมานะคะ เราก็จะพบว่าแพ็กเกจใหม่นั้นนะคะ ได้ติดตั้งลงมาเรียบร้อยแล้ว นี่เลยถ้าขึ้นหน้าจอนี้แสดงว่าเราได้เกมภาคเสริมฟรีมาแล้วเรียบร้อยนะคะ Welcome to The Sim The Sim 4 Desert Luxe Kit นะคะ ในคำอธิบายเขาก็จะ ในสไตล์เฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบ สไตล์แบบเฟอร์นิเจอร์กลางแจ้งอาบแดดอะไรอย่างนี้นะ แบบหรูหราเครื่องเรือนผ้าม่านนะคะ เขาก็จะบอกว่าแน่วแน่ในโทนสีกลาง ชุดนี้จะ ประกอบไปด้วยโทนสีกลางๆ ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากภูมิประเทศตามธรรมชาติของทะเลทรายทางตะวันตกเฉียงใต้ และวัสดุเช่นหินและไม้ แล้วก็ ลุคโดยรวมที่ดูหรูหราและไม่โอ้อวดเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการสร้างโอเอซิสผ่อนคลายในบ้าน หรือบนชานบ้านซิมของคุณ สนุกสนาน และเหมาะกับการใช้งาน จัดบาร์ โซฟาคู่ เตาผิง และของอื่นๆ ให้ดูเหมือนองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อพื้นที่ของคุณ แล้วทำสถานที่ของซิมคุณให้ดูสมบูรณ์แบบสำหรับการจัดปาร์ตี้ครั้งใหญ่ต่อไป หรือการทานอาหารเย็นแบบใกล้ชิดนะคะ นี่ก็มาแบบ เรียบๆง่ายๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ ตามสไตล์ แพ็คคิสหอมซอยเล็กๆอ่ะโอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในแพ็คคิดนี้นะ มีอะไรใหม่ๆมาให้บ้าง แต่ส้มก็คิดว่าน่าจะมีแต่พวกแบบเฟอร์นิเจอร์แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะ มาแล้วนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าเฟอร์นิเจอร์ที่มาใหม่เนี่ย ที่ติดตั้งใหม่เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นดาวแบบนี้นะ จะได้แยกง่ายๆนะคะ ให้รู้ว่าอันนี้คือของใหม่นะ อันนี้ส้มก็จะฟิลเตอร์อีกชั้นหนึ่งด้วยการฟิลเตอร์เฉพาะชุด kit นะคะ วันนี้ก็ ไหนๆก็เป็นแพ็คเกี่ยวกับทะเลทรายหรูหรา ก็เลยมา รีวิวใน map Oasis Spring ละกันอ่ะ อันดับแรกเลยนี่เป็นเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวเอาออกมาวางดูก่อนละกันนะ เป็นเก้าอี้ เล็กที่นั่ง อันนี้เป็นเก้าอี้ เก้าอี้บาร์ใช่ไหมโต๊ะบาร์ อันนี้เป็นโซฟา อันนี้ก็เป็นโซฟาแบบทรงสี่เหลี่ยมๆเลย นี่ อันนี้ก็มีนะคะ เก้าอี้อาบแดด อันนี้เป็นโต๊ะ ดีไซน์เก๋ไก่สไลเดอร์ นี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาวางไว้ตรงนี้ละกัน อันนี้ก็เป็นโต๊ะเหมือนกันนะคะ โต๊ะใหญ่มาก อันนี้เป็น สตูลเป็นเก้าอี้นั่งนะ อันนี้นั่งได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ชั้น สไตล์เขาก็จะโค้งๆมนๆ นี่มีความแบบบ้านดินทะเลทรายอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออ๋ออ่างล้างจาน อ่างล้างมือนะ อันนี้คือบาร์นะคะ บาร์เครื่องดื่มนี่ไง เข้าชุดกับอันนี้เลย นี่ เห็นไหมเข้ากัน เป็นเซตนะคะ เป็นเซตเข้ากัน แล้วก็ อันนี้คือ เป็นขอบเหรอ เป็นขอบขอบนะ อาจจะต้องแบบวางบนผนังอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยว ขอลองสร้างผนังนิดนึง ปึ๊บ อ่ะ เอาหายไปแล้ว เพราะว่าดึงออกมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ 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 แล้วแพ็ค kit อ่ะ มันฟิลเตอร์ได้เฉพาะแค่ kit จริงๆเลยนะ คือพอ filter kit ไปแล้ว คือมันจะรวมทุก kit อยู่ในอันเดียวกันเลย นี่นี่อยู่นี่ เห็นดูซินี่นะคะ เป็นขอบจริงๆด้วย แบบเอาไว้แบบเป็นกันสาดหน้าต่างอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวดูชิ้นต่อไป อันนี้เป็นผ้าม่านนั่นเอง อันนี้ก็เป็นผ้าม่าน ผ้าม่านแบบสูงสูง ใส่สูงแป๊บหนึ่งมันจะได้วางได้นะคะ โอเค นี่นะ เป็นผ้าม่าน อันนี้ก็แบบสูงสำหรับแบบคนที่ทำกำแพงสูงๆนะคะ อันนี้ อันนี้ระแนงไม้ อันนี้ระแนงไม้จ้า เอาไว้เป็นแบบเหมือนกันสาดกันแบบ กันแดดกันลมอะไรประมาณนี้อะค่ะ กันแดด แล้วก็แบบแต่งแบบเอาไม้มาเลื้อยตรงนี้นะ อะไรก็ว่าไป มีพัดลมมาให้ด้วยจ้า มีพัดลมมาให้ด้วย อันนี้คือเตาผิง มีเตาผิงมาให้ด้วย นี่ อันนี้คือตุ๊กตาดุกดุย <laughs> ตัวเล็กจิ๋วๆเลยอะ ตัวจิ๋วมากเลย วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ตุ๊กตาอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตุ๊กตานะ อันนี้ตัวใหญ่เลย นี่ น่ารักปุ๊กปิ๊ก อันนี้คือไม่ใช่แล้ว อันนี้คือคนละแพ็คกัน หมดแล้วนะ ไม่ใช่นะ อันนี้จะคนละแพ็กกันนะคะ อันนี้มันมาจาก Little Camp นะ อันนี้ด้วยนะ อันนี้มาจาก Little Camp ไม่เกี่ยวกัน มันมาปนกันเพราะว่า Little Camp ตั้งแต่ที่ส้มลงมา ส้มก็ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ติดตั้งเลยนะ เอ้ย ยังไม่ได้แบบมาดูเฟอร์นิเจอร์เลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ ยังไม่ได้รีวิวนั่นเอง อันนี้เป็นไฟนะ ใช่ไหมอันนี้เป็นไฟ เป็นTiny Spot of Light นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นโคมไฟ แบบมีความจักสาน อันนี้ก็คือโคมไฟเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแบบสำหรับเพดานสูงๆนี่ อันนี้ เตาปิ้ง หมดแล้ว แค่นี้ แล้วก็เหมือนจะมีวอลเปเปอร์ด้วยนะ ดูซิวอลเปเปอร์ นี่มีวอลเปเปอร์มาใหม่นะคะ เป็นแบบลายนี้ เป็น สีแบบเรียบๆนะ โทนสีแบบ เขาว่าโทนสีกลางใช่ไหม <laughs> ตามที่เขาเรียกนะคะ โทนสีกลางๆ นี่เลย แล้วก็พื้นล่ะ พื้นนี่นะคะ มีอันนี้เหมือนกัน มันน่าจะแบบเป็นสีเดียวกันกับ ไอ้นี่แหละ สีเดียว สีที่เข้ากับผนังนะคะ นี่ วางถูกไหม วางถูกหรือเปล่า อันนี้ก็คือสีนี้ไหม สีนี้ สีนี้แหละ มันคืออยู่กับสีไหนเอ่ย แยกไม่ออก เอาไม่เป็นไร เราก็ลากไว้อย่างนี้ละกันนะ อ๋อ สีมันอาจจะไม่ครบกันนะคะ เดี๋ยวนะดูอันนี้อีกทีนึง มีวอลเปเปอร์มาแบบหนึ่ง แล้วก็เป็นพื้นแบบหนึ่งนะคะ หน้าต่างล่ะ หน้าต่างแบบเป็นระแนงแบบนี้นะ มีความเป็นระแนงแบบนี้นะ แล้วอันนี้ก็ เป็นแบบ ใครไลน์มา ก่อนนะ ใจเย็นๆ โอเค เป็นหน้าต่างที่แบบ สายสร้างบ้านต้องถูกใจสิ่งนี้ <laughs> นี่ คือมีความแบบเป็นเฉียงเฉียงนะคะ เป็นกระจกบานใหญ่เลย ไหนดูสิ อ่ะ มีหน้าต่างแบบเดียว แล้วประตูล่ะ ประตูก็มีแบบนึง โอ้ คือเป็นประตูแบบนี้นะคะ เป็นประตูแบบนี้ โอ้ยเลิศมาก อันอื่นนะมีอีกไหม มีอะไรอีกไหม หมดแล้วนะ อันนี้ก็คือระแนงนั่นเนี่ย ระแนงไม่ใช่ระแนง <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะตีผนังอีกทีนึง นี่ แล้วก็ ประตูนี่ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นประตูแบบ บานพับอะ บานพับเกล็ดอะ เป็นเกล็ดบานพับอะ เท่มากเลยอะ อ่ะ น่าจะมีประมาณนี้แหละ เหมือนแต่ตอนนั้นนับได้ประมาณ 20 กว่าชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 ใช่ไหม อันนี้คือมันเนี่ยติดอยู่แบบเนี้ยปะ ระแนง หมดแล้วนะ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วหรือเปล่า น่าจะหมดแล้วแหละ โอเค ไม่แน่ใจว่าครบหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ครบขัดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ทุกท่านสามารถไปลองโหลดมาดูเองได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองไล่สีกันนี่ ก็จะมีสีนี้นะคะ สีนี้ ก็จะเป็นโทนสีในแบบในแม่สีเดียวกันแหละ นี่ เก้าอี้ ชอบแบบโทนขาวๆมากเลย นี่เก้าอี้อันนี้นะคะ ชื้อมีลายด้วย ลายแบบนี้ก็เหมาะกับแนวแบบทะเลชายหาดอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะ มาดูสตูที่นั่งเลยก็เป็นที่นั่งนะคะ แอบเหมือนไหดินเผา อันนี้คือ ที่นั่งที่นอนอาบแดด นี่ สีมีประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือ โต๊ะ เลิศมาก อันนี้คือมาดูเตานะคะ เตาแบบ outdoor ส่วนใหญ่คือมันเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เหมาะกับการตกแต่งแบบนอกบ้านชานบ้านอะไรอย่างนี้นะ อันนี้คือเหมือนเตาดินเผาเอาไว้เผาอะไรสักอย่างนะ แต่จริงๆแล้วมันคือเตาผิงนั่นแหละมาดูประตูตรงนี้ จริงๆสีนี้ก็สวยเลยนะ สีขาว นี่ มีสีให้เลือกเยอะอยู่นะ นี่ใครชอบโทนขาวดำน่าจะชอบอันนี้มาก ต่อมานะคะ ซิงค์ล้างจาน อุ๊ย สีนี้สวยอะ หวานเชียว มันมีความพาสเทลนะ แต่ซิงค์ล้างจานนี่มีโทนสีแห่งความพาสเทล เดี๋ยวดูก่อน มันใช่ของมันหรือเปล่า เพราะว่าบางทีมันอยู่ปนกันนะ รีวิวผิดอันอะไรงี้ ฉันว่าอันนี้ต้องเป็นของ Little Kid Camp แน่เลยอะ เดี๋ยวนะ นี่ไงจริงๆด้วย อันนี้ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้ถึงว่าสีมันโดดไง สีมันโดดจากอันอื่นๆ อันนี้มันเป็นของ คันที่ไอตัวอะไรนะ ไอคันที่คิทเช่นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ใช่ไหม <laughs> ฉันว่าแล้วนะ เพราะว่าสีมันโทนสีมันโดดไง มันต่างจากอันอื่น นี่เพราะส่วนใหญ่นะคะ สีที่มาจากแพ็คเนี้ยเขาก็จะเป็นโทนสีแบบ สีส้มอิฐ สีแดง สีแดงอิฐ สีออกครีมครีมไข่ไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สีดำ สีขาว สีเทาไปเลย และจะมาแบบเป็นสีพาสเทลอย่างเมื่อกี้มันไม่ใช่นะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโต๊ะเล็ก อันนี้ก็คือที่นั่งนะคะ เหมือนเป็นที่นั่งที่ก่อด้วยดินเผาเลย อันนี้โซฟานะ โซฟายาว นี่ อันนี้พัดลมนะคะ พัดลมนี่คือหมุนได้จริง ใช้ได้จริงนะจ๊ะ นี่โทนสีประมาณนี้เลย โอเค ต่อมานี่เป็นระแนงไม้นะคะ ก็โทนสีอ่อน โทนสีเข้ม ในแม่สีเดียวกัน อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็สีก็จะแบบเหมือนน่าจะเป็นแม่สีเดียวกับไอตัวไม้ระแนงตรงนี้แหละ เพราะว่ามันจะได้เข้ากันนะ อันนี้ผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านก็สีแบบนี้ โทนสี สามอันเหมือนกันหมดเลยนะคะ มาดูระแนงไม้อันนี้ สีไม้ สีอ่อน สีเข้ม อันนี้สีสวยอะ นี่ แล้วก็ถัดมาหน้าต่างอันนี้นะคะ ก็มีสีให้เลือกเยอะเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่สีขอบหน้าต่าง นี่ เอามาดูโคมไฟ โคมไฟจักสานของเรา นี่นะคะ สวยงามน่าใช้อ่ะ เนี่ย สีสวยน่าใช้สุดๆเลย อ่ะ โอเค คิดว่าแบบน่าจะมีเท่านี้แหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นแพ็คคิดอะเนาะ ถ้ามันเป็นราคาขายที่ไม่ได้แจกฟรีนะคะ คิดเนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ 129 บาท ถ้ารวมแวต 7% ก็จะเป็นประมาณ 138 บาทนะ ก็จะมีแค่นี้แหละ เพราะว่าราคามันไม่ได้แรง โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบ การรีวิวแล้วก็การมาบอกข่าวดีไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเดือนหน้ามีข่าวดีอีกข่าวนึงสำหรับผู้ที่ยังไม่มีตัวเกมเลยนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าวันที่ 18 ตุลา EA เขาจะปล่อยภาคหลักแจกฟรีนะ ก็ใครที่ยังไม่มีเกมแล้วก็คือแบบอยากเล่นแต่ว่ายัง ไม่พร้อมอะไรหลายๆด้านนะคะ ไปกดเก็บไว้ก่อนเลย แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบ ไม่ต้องรีบก็ได้แหละ เพราะว่าคือเหมือนนโยบายออกมาแล้วแหละว่าจะเป็นภาคหลังเนี่ยก็จะกลายเป็นเกมฟรีไปแล้วนะคะ ก็คือสามารถกดได้ฟรีตลอดเวลาเลย ไม่มีจำกัดวันหมดโปรโมชั่นเนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะ ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็ Subscribe ส้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ